คือสิบ่มาตะวันเนาะ
หมาไปไม่ได้
ว่าสิสั่งหลอดไฟมาอยู่น่ะ เราคิดอีกอยู่นะ
ไปเอา
ยังบ่มีคนใจเลย แสดงว่า ย้านมันร้างคือจั่งหลอดเราซื้อมาแล้วอีกอย่างบาบ่มีแนวบังแล้วมันสิหุ่งแรงคักโพด มันสิบ่เห็นหุ่งนะคิดว่า ย้านบ่เห็นหุ่ง เงิน
อืม
ย้านบ่เห็นหุ่ง
เป็นอย่างอืมเห็นไม่เอานะ
แรงหุ่งแรงประมาณนั้น
ถ้าคิดว่ากระบะคันไหนก็เหมือนกัน Super Select โฟร์ Wheel Drive ทู จิกถนนได้แม่นยำกว่า
เบิ่งไลฟ์สดเจ้าของ
<laughs>
กลัวแล้วก็ปานกว้าง
ไม่หอนเนี่ย เหนียวผีละ
สั่ง
เนาะ เปิดก่อน ขั้นตอนแรก ลง driver ยู เอส บี มันก็ดับเบิลคลิกสิตัวแม่นบ่ มันก็ได้ส่ำนี้มันก็บ่มีหยังขึ้นแล้วมันก็หายไปก็คือจบ
แอดร้าน administrator ตัว
คือกัน run แล้ว นี่ ส่ำนี้แต่จริงมันสิขึ้นกรอบสี่เหลี่ยมแม่นบ่ล่ะ กลางจอนี่มันบ่ขึ้นส่ำนี้ก็สิลงได้ตั่ว บ่มีหยังเนาะ
เข้าในอันนั้นมันก็เข้าโปรแกรมแล้ว เสียบเข้าก็ได้นั่นน่ะ
<laughs> เสียบกับโค้ดได้เลย เปิดโปรแกรมขึ้นมา ร้านหาไหน หาไฟอันไหนหาสีนี่เด้ ลืมแล้วเด้เดี๋ยวนี้ อยู่ในนี่
คลิกเข้าไปแล้วอันที่นั่นตัว B น่ะ
บราวน์ อันไหนน้อ
หนังเทิงก็ล้ำ นี่ดิ B กับ B ตัวมันติ
อันไหนอันแรกวะ
ที่สองมันติ B B L มัน นี่ B L ดิ C อันนี้ C S มันบ่ตามไฟมันแบบเขาใส่อันที่มันดูจากชื่อกันก็ได้
อันนี้เด้
กาวก่อน
การนี้
การนี่เอาก่อนไปเอา C มาก่อน
นี่
นั่น
C อันไหน C
C S C เด้ C S C มีสาม มาแล้วหนึ่ง
อันนี้เด้
โฟนชี้เข้าไป เดี๋ยวโฟน
ไหน <laughs> คือบ่มี
อืมอันนี้ มันเลี้ยงให้เลยต้นจานเอาเลย ยอด
นี่สองเหรอ
แม่น
แม่นบ่
แม่นบ่แม่นก็ลงใหม่เท่านั้น มันก็จะมีสี่อันอยู่หั่นมีจักอัน
แม่นอันอันสุดท้ายคืออันสุดท้ายบ่ นี่อันสุดท้ายเด้
ลองอันเปลี่ยนก็ได้
อันนี้อันแรกนะ
อืมนี่อันแรก
อันนี้อันสอง
เออแล้วมันเป็นหยัง
สักชาเด้ มา อันนี้สอง นี่อันสามสามหมอก่อนแล้วนั่นสาม
มันกันเรื่องสาม
อันนี้สี่
ซื้อมันตรงกัน <laughs> ที่สาม ก็บ่ขึ้นคอมเลยก็บ่ต่อโทรศัพท์ โอ้ยต่อโทรศัพท์
โอ้ บ่ทันได้ตอนเนาะ โอ้ย
ไลฟ์สดอย่างดีแต่ว่าบ่มีคนเบิ่ง
ซ้ำ ซ้ำบ่อันนั้น
อ่าได้บ่ อ๋อก็บ่ขึ้น เปิดเครื่องใหม่ไปดิ สุดเด่น
กดไว้เลย กดต่อปล่อยแต่เนี่ยปล่อยแต่เปิดเครื่อง ได้กดอันแรกก่อนมา
แล้วติดเตอร์
เสียบแล้ว อย่าง ยู เอส บี ขึ้นหยังนะ เขา
พร้อมใช้งานแล้ว ก็บ่ขึ้นนี่ มันก็บ่ขึ้นคอมนี่
จังหวะมันตั่ว ทันได้กดหยังบ่
ปกติก็ต้องขึ้นคอมนี่ด้วยนะ ต้องขึ้นเป็นรูปอะไรอย่างเงี้ย จ้า
มีจัด
บ่ได้เบิ่ง YouTube ความซะเด้อ ว่ามันก็บ่ได้สอนมัน
บ่บ่สอน
ปกติคันออกมาไฟหนึ่งมันสิรันให้เบิดทุกไฟเลยเดะ กาวเขาไหม
หึ
ก็บ่ขึ้นวะอันนี้ได้เข้าแบบใดเนี่ย Administrator ป่ะ
บ่ นี่เด้มันเป็นนี่มาเด้ นี่เด้
คลิกขวาแล้ว Administrator เด้อ
คือกันตั่ว ก็ส่ำเปิดตั่ว
บ่ขึ้น
ได้กดปุ่มหยัง
ก็บ่ขึ้นก็บ่ได้อิหยัง
ลงเครื่องอื่นคือได้อยู่คันบ่แม่นสาย data ก็ได้
ยัง
แมว คือบ่เข้า
อยู่ในครอบครัว บ่บ่ได้เกี่ยวกับไฟแล้วเกี่ยวกับที่มันเขาแล้วเนี่ย นี่ลองลงไฟเรากดสตาร์ทไปเลย
ยู เอส บี ก็บ่เข้า มันก็บอกพร้อมใช้งานใช้เงินอยู่ อืม
ไหม
ต้องกดปุ่มใหม่
เลือกไฟไปเลย
เลือกแบบใด
เลือกตามใจชอบเลย
<laughs>
มันไม่ซื้อมันเลยได้ไหม
มันก็มีเสี้ยนน่ะ
ลองมาเบิ่งก่อนเพื่อความแน่ใจเปิดมาเลย
เพื่อความแน่ใจ เปิดดู เปิดอาจารย์ขึ้นมา
ตาบอดติดจะรถ เขามีหา
เราก็ browse เลยครับ กด บี แอล แล้วก็ไปเลือกไฟล์ที่หน้าเดสก์ท็อปเราที่เราแตกไฟล์ออกมา แล้วก็เลือก บี แอล ให้มันตรงช่อง ซี พี ก็เลือก ซี พี ครับ ซี เอส ซี ก็เลือก ซี เอส ซี นะครับ อ่า มันจะมีท่านผู้ชมสังเกตไหมครับว่า Home ซี เอส ซี กับ ซี เอส ซี อย่างนี้นะครับผม ให้เราเลือกเป็น ซี เอส ซี ก่อนนะครับผม พวก อ่า เอพีแล้วก็เลือกการโหลด
จะบ่มีเขา
ROM เฉยๆนะครับคลิปนี้ ถ้ามีโอกาสก็เราจะมาแฟลชให้ดูนะครับ รุ่นใหม่ๆ
<laughs>
แล้วแล้วเลย
แล้ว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 
จากตัวตัวเฟิร์มแวร์ใหม่ โดยใช้ตัวเวอร์ชันล่าสุดนะ ตอนนี้เวอร์ชันล่าสุดจะเป็น ศูนย์จุดห้าจุดศูนย์ นะครับ พอกดเข้ามา เอ เอฟ เอช อะไรพวกเนี้ยนะครับ คู่ ถ้าไม่มีไปด้วยเจ็ดทั้งหมดนะครับ เขาจะให้เราใส่ อ่า ถ้ามันไม่ไม่งั้น ถ้าเราเลือกของต่างประเทศบางทีแฟลชก็ fail ก็ต้องไปลงโปรแกรมตัวนั้นก่อน พอมันเช็คนะครับเนี่ยตามนี้เลยนะครับ ถือนะ มันก็ยังไม่ขึ้นสีฟ้าใช่ไหมครับ เนี่ยเราก็ mobile นะครับ ก็โหลดในอินเทอร์เน็ตอะมีเยอะเลย เลือกให้ตรงช่องนะครับ เลือกให้ตรงช่องตัว B
บี แอล นี่ บี แอล นี่
อืมอันแรกแล้วพี
อันแรกอันแรกบี
แอล
แอล เลือกให้มันถูก
แอล ตัว เอ พี นะ
เอ พี มันเป็น P พี เอ เอ้าอิหยังวะแม่นบ่ อันแรกเนี่ย
ครับ แต่ตัว เอ พี เนี่ยจะโหลดจะโหลดนานหน่อยนะ เพราะว่ามันเป็นไฟล์หลักนะครับ ก็ต้องรอมัน
อันแรกเนี่ย บี แอล เนี่ยเรียกอันสอง
โอเค ท่านไหนที่เจอปัญหามือถือ
เอพี
อ่าบูตค้างนะครับ เปิดขึ้นมาแล้วค้างโลโก้พวกนี้นะครับ วิธีนี้ก็คือใช้ได้หมดนะครับ
โฟนนี่นะจะโมบายโมเดลเนี่ยนะ ซี เอส กับอันสามถูกต้องบ่
อืมเจ้าปัญหาคือ
ปัญหาคือว่าคือเสียว่าเขาทำไมทำไงทำไงอ่ะนี่สายที่เพิ่นออกมานำอันนี้ลองเสียบสายนี่มันสายยี่สิบบาทเด้อนะ
ถ้ามาขอก็สิมีแนวเดียวล่ะ driver แค่นั้นล่ะ ไม่ได้พอ ให้มาลองดูสายยี่สิบบาทอะ
แม่นแม่นบ่คือสายอ่อนแท้เอ้าคือฟิตแท้หลุมหลุยอันไหนยังวะบ่ฟิตเลย เพื่อนอ้ายสิได้เอาสายอ้ายเสียบเลย
จัก
มันตอนแรกมันคือเข้าอยู่วะ อื้อหือ
เช็คเบิ่งใน driver ด้วยนะเสียบ
คลิกจั่งใดบัด อื้อพิมพ์เอาได้บ่
Control Panel แล้วกันเลย จอภาษาไทยกับแผงควบคุม
ต้องยากอันใด
มันจะฮาร์ดแวร์
แหน่
ฮาร์ดแวร์ได้ไหม นี่ตอนนี้เสียบไปมันดิ เสียบไป
มันบ่ขึ้นรูปวงได้อยู่แม่นบ่
ไม่ระบุ ยู เอส บี อย่างหนึ่งคอมห้านะ เข้าไปเบิ่ง คลิกคลิกเข้าไปเลยดับเบิลคลิก ฮาร์ดแวร์ ไม่พร้อมใช้งาน ร้านอะไรมาได้ คุณสมบัติเด้อ เปลี่ยนแปลงการตั้งค่าเด้อ
นี่นะ
อืม
เปลี่ยนแปลงหยังอีก <laughs> มาร้านอีกแล้ว ร้านเลยกูอีกแล้ว
เบิ่งคลิปเบิ่งกัน โปรแกรมควบคุม อ่ะ คลิกเบิ่ง
มันได้เวอร์มันบ่ได้วะ
นั่น driver บ่ได้นะต้องไปหา driver ใหม่มาใส่ ก็ติดตั้งมาสั่น
มันมีส่ำนั้นล่ะ
เดี๋ยวหา driver มาใส่ไหม
มันก็มีส่ำนี้แหมโหลดมาอันนี้ก็แตกไฟล์แตกไฟล์ฉันได้ไฟล์มาส่ำนี้ วางเด้ ไดเวอร์ Samsung Galaxy อ๋อไปก่อนแล้ว ไดเวอร์ Samsung Galaxy อ๋อ
J หนึ่ง พิมพ์มาเถิด J หนึ่ง
เจน อันแรกเลยบ่
อืม
คือสิเก่งแท้ <laughs> ได้หม้องโหลดอ่ะ นี่ติ
บ่แม่น นี่
ตอนใด
ดาวน์โหลด
ไดรเวอร์สำหรับเจนั่นนี่
ไดรเวอร์
อันนี้อ้ายก็โหลดลงติดตั้งแล้วอ้ายลบออกแล้วบ่น่ะ ตัว A น่ะบ่แม่นดอกเนาะ อันนี้แล้วเนาะ
อืม ว่าเดี๋ยวถ้าคันมันเชื่อมต่อกันได้ก็แล้วแต่มันก็บ่ได้ ไลฟ์สดอยู่ซั่นเด้อ
อืม
มันได้ยินเสียงเว้า
ปุ๊บได้ยินแล้ว เสียงปูปูปลาปลาไปนี่ล่ะ แตกไฟล์ที่นี่ อ๋อแตกไฟล์ไปเสียแล้วมั้ง เอาเราโหลดไหนมาว่ามันหั่น ตัวใดวะตัวนี้ติเนาะ
บ่แม่นตัว Home
นั่นก็ได้คือกันมาแหมกัน
อืมลองเบิ่งอันนี้เนาะ
คือกัน
นี่คือกันจั่งใด
<laughs>
ภาษาไทยเนาะ
อ่านเลย ไปเลยเด้อ ไปอย่างเดียว เออจั่งซี้ก็คือได้ติดตั้งนะเว้ย
มันมันโหลดมาบ่แล้วเด้อโอเค
โอ้โหลดไปแล้วเด้
เอาละ
จั่งซี้คือคือสิได้ติดตั้งแหน่ เจอโค้ดสิบนาที <laughs> เงิดไหล สิบนาทีก็ทนดูไปครับ เดี๋ยวเราเดี๋ยวมัน เอาเราเดี๋ยวมัน อ๋อสิเปิดไหมอีกไม่เปิดแล้ว อ๋อ
ปุ่นปุ่นมึง
นะ
น่ะแน่นอน
อืม
ตัดเลย ตัดเลยต้องกลัว
เดี๋ยวเดี๋ยวสตาร์ทเลย
เนี่ยนั่นละ
เฮ้ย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 
อืมแม่น
อันนี้ดิ
บ่
อันนี้ดิ
แต่รถเจ้าที่เสร็จแล้วนะ
อันนี้ดิ
มันก็หลายแบบขี่รถเข็นมา
เอาเน่
แหลกตัวสตาร์ทไหมฮะ
เอาเน่
น้องมึงดูมันได้บ่เปิดบ่ติดซะ
เออ ไปแล้วนะครับ
มาเด้อโหลดแล้ว โทรศัพท์ผู้ใดวะ
บ้านถามอีจีบ้านของยายนั้นมั้ง
บ่ถามมันเลยว่ามันห่าง ล้างเครื่องบ่
อ๋อไอ้ตื่นขึ้นมามันวางไว้นี่สองเครื่องแล้ว แต่ยายยังบ่ฮู้เนาะตื่นเช้า แต่ยายยังบ่ฮู้เนาะโทรศัพท์ผู้ใดวางไว้นี่บ่
มัน มันไม่ได้ ไม่ได้ตีห่างแต่
จั่งวะ
มันถือว่าไปถามจัดเลี้ยงไฟเรามาถึง คือเจนคือเจนตะกี้เจไว้ผม <laughs> Samsung Galaxy Y ผม ถามว่าหยัง
บ่ถาม บอกว่า เจอโคสิบนาที โฆษณาสิบนาที <laughs> โอ้มันโหลดปานนี้ตินะ
โอ้ก็ใจเย็น
ใจร้อนเนาะวัยรุ่นเนาะ หวังว่าคนยังไม่ติด Google อีกนะ
มาติดมันติดลงไม้ไปนะ
ลงใหม่ปานนี้ยังติด Google อยู่ก็แล้วหั้นล่ะ
ถูกปากถูกปาก เดี๋ยวแล้ว
หึ แล้วแล้ว แล้วเดี๋ยวอันเขตนี้คือบ่ทันได้นั่น
รีเซ็ตอยู่ เลี้ยงมาถือก็บ่ติด
หึ
เลี้ยงมาถือก็ติดด้วย
อ๋อก็มีเท่านั้นตั่ว บี แอล ก็นี่เด้ ไอ้บูทนี่เด้
อืม แน่ใจแล้วก็แล้วไปซะนะ
มันก็มีอั่น แต่ว่า เอ พี กับ P มันก็มี พี เอ กับอันนี้ ซี เอส ซี เอส ซี นี่มันก็มีอันนี้ก็มันก็เหลือสองอันแม่นบ่ล่ะ อัน
แล้วจะแล้ว
ติดแล้วครับติดแล้วไอ้ โฟนนี่มันต้องเป็นโมเดลของโทรศัพท์อยู่แล้ว ติดแล้วนะครับ ติดแล้ว
เฮ้ย
มีเสียงแล้วนะครับ เมื่อกี้มันมีเสียงเนาะข้างโลโก้
มี
มันมีด้วยเหรอ
มีดังเลย มันมาขังพี่เลยปะมันมาขังหน้านี่เนี่ย
บ่เออข้างขนาดนี้มันมีเสียงตอนแรกอะ
มันบ่
ตอนที่ฮ้อนล้างเครื่องร้อนมันมีเสียงดิ
อ่า
อืม มันมีเสียงอันนี้มีเสียงแล้วพอดีใจจักหน่อยนะ เพราะมันตาล่างเนี่ยของซัมซุงนะ <laughs> อันตราย
ว่าบอกคนนั้นเป็นเพราะมันข้างในมีปัญหา
มันอาจจะมีมาแต่ปัญหามาแต่ที่แรกแล้วแหละ ที่แรกมันก็ค้างโลโก้แหละ แต่ว่ามันแบตมันเหลืออยู่บ่ถึงสิบเปอร์เซ็นต์ไง
ซื้อว่าหยัง ซื้อว่าหยัง แต่อ้วนขึ้นไปนานมากใช่ปะ
บูชาพาอยู่ไส
ช้า
บ่ได้คือบ่ได้หัวโล้นบูชาพาอยู่ไส บ่ได้เด้อคือขึ้นสีเขียวแล้ว
ลงอย่างอ่ะหนังโป๊
อืม
แต่เครื่องนั้นมาล้อมมันไป เพื่อนมันละเด้อ
ขึ้นนั่นนะ
ล้อมมันมาล้อมไม่ช้านะมันงมหนึ่งงม อยากล้อมช้าแต่
เอ้ยหนัง
แต่เครื่องนั้นผมยังลงได้เนาะเอาโปรผมเครื่องนั้นบ่ติดเทือนยังลงได้แต่ว่ามันหนึ่งบ่ติดเทือมันห่างไปแล้ว
โทรศัพท์ไปยังไง
ฮาร์ดแวร์ห่าง
ซัมซุงเลย
จาก
ซัมซุง
ชาร์จแบตบ่ได้นะ เสียงใครก็ไม่เรียกแบง
ติดแล้ววะ ดังแห้งเลยเดี๋ยววะ
ติดแล้วเหรอ
เออ
ก็ใส่ได้วะ
มันมีปัญหาอีกแล้วใช่ปะ
เออ เก่ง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  ตอนแรก อ๋อต้องมีปัญหาไหมเครื่องวานอ่ะมันเปิดบ่ได้เด้ มันค้างอยู่หม้องซัมซุงนั่นแหละ แต่ว่าไอ้เปิดเอามาเสียบแบตไว้จากสามสิบเปอร์เซ็นต์เปิดก็ขึ้นอยู่เด้อ แต่มันติดรหัส ติดรหัส นั่นให้เขาไวไฟก่อนติ
มาห่าง
อืม
สองร้อยนะครับ
ใช้ได้ใช้ได้นะครับ
ไปสองร้อยบอกเลยเอาใส่แบบไว้หกโมงเช้าแล้ว
เวลาตรงเลยติ ฟูมีฟิล์ม
เดี๋ยว เอา
เข้าเดียวจบ
เดี๋ยวเดี๋ยว เป็นหลวงพ่อนั่นปะ
อืม
เป็นหลวงพ่อนั่นปะคนละคน
พอเลย
หลวงพ่อเป็นคนขี่รถไม่เขาครับ
บ่แล้ว ทดสอบกล้องแล้วนะ
แปดล้านพิกเซล
โอเคผ่าน Oppo นี่ลงอันโปรแกรมนี้ได้บ่วะบ่ได้แล้วเนาะ
น้องโปรแกรมมันนะครับ
เป็น อิหยังบ่มันเป็นโปรแกรม อีกแบบหนึ่ง
โอ้ใจ ไม่รู้